หนุ่มไม่อยู่บ้าน สี่ ปี คนข้างบ้านบุกตัดกุญแจ พ่วงไฟ ย้ายเข้ามาอยู่แทน กลายเป็นอีกเรื่องราวที่ทำเอาโลกโซเชียลต่างก็แปลกใจเป็นจำนวนมาก เมื่อได้มีหนุ่มรายหนึ่งออกมาร้องผ่านโซเชียลว่าตนเองไม่ได้อยู่บ้านมา สี่ ปี พอกลับมาบ้านก็ต้องพบว่าบ้านของตนเองถูกข้างบ้านถือวิสาสะ บุกเข้ามาตัดกุญแจ แล้วย้ายเข้ามาอยู่อาศัย ทำราวกับว่าเป็นบ้านของตนเอง มีการพ่วงไฟจากบ้านข้างๆเข้ามาใช้ในบ้านของหนุ่มผู้เสียหาย ตัวบ้านเละพังเสียหายหลายจุด เครื่องใช้ไฟฟ้า แอร์ ปั๊มน้ำก็หาย โดยผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความว่า ผมไม่อยู่บ้าน สี่ ปีกลับมาบ้านข้างๆตัดกลองกุญแจ พ่วงไฟจากบ้านตัวเองย้ายเข้ามาอยู่เลยครับ ทั้งแอร์ทั้งเครื่องปั๊มน้ำหายเกลี้ยง บ้านเละ ล่าสุดหลบหน้าไม่ยอมมาเคลียร์ ให้ป้าหรือภรรยามารับหน้าแทน โดยผู้โพสต์ยังระบุต่ออีกว่าความคืบหน้าล่าสุด เมื่อเช้าเข้าไปตามที่บ้าน เจอลูกเขยอยู่บ้านไม่ยอมลงมา แต่โชคดีที่มีจดหมายมาส่งพอดี เลยโผล่หน้าออกมาดู เราเลยเรียกให้ลงมา เพราะก่อนหน้าโทรหาป้าไม่รับสายเลย ไปหาที่บ้านหลายรอบมาก เมื่อวานไฟเปิดอยู่ ตะโกนเรียกแต่ไม่มีใครลงมา หลังจากที่คุยกับเจ้าของรถคันสีดำจบ ป้าก็โทรมานัดคุยหลักๆ ที่ยังไม่แจ้งความ เพราะเห็นว่ามีลูกหลายคน แถมยังมีลูกเล็กๆอีกด้วยอยากให้มันจบที่การพูดคุยต่อรอง คือถ้าแจ้งก็โดนหมดทั้งบ้าน แต่ทุกคนที่คุยโยนกันไปโยนกันมา รวมถึงป้า สรุปเดี๋ยวตอนบ่ายสามโมงเย็นนัดตำรวจไว้ละ จบที่แจ้งความดำเนินคดี เพราะคุยไม่รู้เรื่อง ไม่มีใครสามารถรับผิดชอบส่วนนี้ได้ และให้โอกาสมาสามวันแล้ว พยายามติดต่อพูดคุยหาทางออก ซึ่งไม่ว่าอย่างไรนะคะ สำหรับความคืบหน้าล่าสุดทางผู้เสียหายดังกล่าวก็ได้เข้าแจ้งความแล้ว ในข้อหาบุกรุก ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็กำลังลงพื้นที่หาข้อมูล ถ้ามีความคืบหน้าอะไรเราจะแจ้งให้ทราบอีกทีนะคะ สามารถอ่านข่าวเพิ่มเติมและติดตามข่าวสารทั้งหมดได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ